สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับ teacher ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องพืชดอกมะม่วง ก่อนอื่นเราไปลับสมองกันเลยค่ะ ลับสมอง number one number one ข้อที่หนึ่ง พืชที่อยู่ใต้น้ำคือข้อใด กอไก่ สาหร่าย ขอไข่ กล้วยไม้ ข้อที่สอง ส่วนใดของพืชที่ทำหน้าที่นำน้ำและอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช กอไก่ ใบไม้ ขอไข่ ลำต้น ข้อที่สาม พืชที่เจริญเติบโตได้ดีในดินทรายคือข้อใด กอไก่ กระบองเพชร ขอไข่ มะม่วง ถ้านักเรียนลับสมองทั้งสามข้อเสร็จแล้วนะคะ เราไปตรวจคำตอบกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ พืชที่อยู่ใต้น้ำคือข้อใด ข้อนี้ตอบข้อกอไก่สาหร่ายค่ะ ข้อที่สอง ส่วนใดของพืชที่ทำหน้าที่นำน้ำและอาหารไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของพืช คำตอบข้อนี้ก็คือขอไข่ลำต้นค่ะ และข้อที่สาม พืชที่เจริญเติบโตได้ดีในดินทราย นั่นก็คือข้อกอไก่กระบองเพชรค่ะ ถ้านักเรียนเสร็จลับสมองทั้งสามข้อแล้วนะคะ อย่าลืม underline one line ค่ะ จากนั้นมาตั้งใจฟังสิ่งที่ teacher กำลังจะสอนต่อไปนี้นะคะ วันนี้ teacher จะมาสอนนักเรียนในเรื่องพืชดอกมะม่วงค่ะ นักเรียนรู้จักมะม่วงกันไหมคะ อ่า ถ้านักเรียนรู้จัก เรามารู้จักเพิ่มมากขึ้นกันเลยค่ะ ลักษณะของต้นมะม่วงนะคะ ลำต้นจะมีขนาดใหญ่ ต้นเป็นทรงพุ่มทึบ มีกิ่งก้านขยายกว้าง ลำต้นมีลักษณะกลมๆ เป็นไม้เนื้อแข็ง มีเปลือก ส่วนรากของมะม่วงนะคะ จะเป็นระบบรากแก้วค่ะ จะแทงลึกลงไปในดิน มีรากแขนงแล้วก็รากฝอยขนาดเล็กๆ แทงกระจายไปบริเวณรอบๆลำต้นเลย จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลหรือดำค่ะ ส่วนใบของมะม่วงนะคะ จะออกเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงตรงข้ามกัน ใบมีมีลักษณะเป็นทรงรี ใบใหญ่ยาว รีแล้วก็แหลมด้วยค่ะ ผิวใบนะคะจะเป็นมัน ใบจะมีสีเขียวเข้มค่ะ ส่วนดอกของมะม่วงนะคะ ดอกของมะม่วงจะออกดอกเป็นช่อ ดอกมีสีขาวนวล ออกเหลืองๆนะคะ มีขนาดเล็กๆ มีกลิ่นหอม มีก้านดอกยาว ดอกจะออกตามบริเวณปลายกิ่งของลำต้นนั่นเองค่ะ ผลของมะม่วงนะคะ จะมีลักษณะเป็นรูปทรงรี ผิวเปลือกบาง ผลอ่อนมีสีเขียว แล้วก็จะมียางด้วยนะคะ ยางมีสีขาว มีรสชาติเปรี้ยว ผลสุกนะคะ ผลสุกก็จะมีลักษณะเป็นสีเหลือง มีเนื้อแน่นนุ่ม ฉ่ำน้ำ แล้วก็มีรสชาติหวานฉ่ำค่ะ เมล็ดของมะม่วงนะคะ จะมีลักษณะที่แบนใหญ่รียาวนะคะ จะอยู่ข้างในเนื้ออีกที มีสีขาวนวล ผิวเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ จะแข็งแล้วก็ขรุขระด้วยค่ะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ ของมะม่วงนะคะ วัฏจักรชีวิตก็คือการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องของพืช เราจะเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชค่ะ ของมะม่วงนะคะ จะเริ่มจาก เป็นเมล็ดก่อนเลยนะคะ เมื่อเมล็ดเมื่อเราปลูกแล้ว เมื่อเจริญเติบโตขึ้นก็จะกลายเป็นต้นอ่อนนะคะ ต้นอ่อนเมื่อเจริญเติบโตขึ้นมาแล้ว ก็จะกลายเป็นต้นโตเต็มวัย และต้นโตเต็มวัย เมื่อโตขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นออกดอกอ่ะ ต้นมะม่วงก็จะเริ่มออกดอกนะคะ พอเริ่มออกดอกแล้วจากดอกก็จะกลายเป็นผลนะคะ และเมื่อกินผลหมดแล้ว ก็จะกลายเป็นเมล็ดอีกทีหนึ่ง วนซ้ำๆกันอย่างต่อเนื่อง เราจะเรียกว่าวัฏจักรชีวิตค่ะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอกมะม่วงนะคะ มีอยู่ในหน้า สี่สิบเก้า ของหนังสือวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ ให้นักเรียนขีดเน้น คำสำคัญตาม teacher ได้เลยค่ะ เอาไว้อ่านทบทวนบทเรียนนะคะ การดูแลรักษาต้นมะม่วงของเรานะคะ มะม่วงจะชอบอากาศร้อน ชอบแสงแดดเพียงพอ ต้องให้น้ำที่เพียงพอ ระบายน้ำได้ดี ดินไม่แฉะจนเกินไป ช่วงแรกๆนะคะ ให้รดน้ำวันละครั้งพอนะคะ แต่เมื่อเติบโตขึ้น ก็ให้น้ำเป็นระยะระยะ และให้ดูแล การตัดแต่งกิ่งบ้างนะคะ จะได้ไม่สูงเกินไปนะคะ หรือไม่รกเกินไปนั่นเองค่ะ ช่วงถามตอบ ใบของมะม่วงมีลักษณะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ ใบของมะม่วงจะมีลักษณะทรงรี ใบใหญ่ แหลม ผิวใบเรียบเป็นมัน และใบมีสีเขียวเข้มค่ะ ดอกของมะม่วงมีสีอะไร คำตอบก็คือ สีขาวนวลหรือออกไปทางสีเหลืองนั่นเองค่ะ ลำต้นของมะม่วงมีลักษณะอย่างไร คำตอบก็คือ มีขนาดใหญ่เป็นไม้เนื้อแข็ง มีเปลือกค่ะ Topic พืชดอกมะม่วง แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ teacher ให้นักเรียนจงเติมคำตอบที่หายไป ให้นักเรียนดูวัฏจักรชีวิตของพืชดอกมะม่วงนะคะ แล้วตอบว่าส่วนที่หายไปคืออะไรนะคะ ให้นักเรียนใส่ดอฮาร์ดแล้วตามด้วยคำตอบนะคะ ไม่ต้องเขียนโจทย์หรือวาดรูปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ ถ้านักเรียนเสร็จเรียบร้อยทั้งสามข้อแล้วนะคะ ให้นักเรียน underline one line แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่มได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ